มาดูกันครับว่าโรงงานแห่งนี้เปลี่ยนสายการผลิตที่ติดขัดให้ไหลลื่นได้ยังไง เรื่องมันเริ่มจากของใกล้ตัวเรานี่แหละครับ กล้องวงจรปิดที่กำลังประกอบกันอยู่ในโรงงาน แต่ปัญหาก็คือลายผลิตมันติดขัดครับ บาง step นี่ใช้เวลาเกินเป้าไปเยอะเลย ปรากฏการณ์นี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าคอขวด พองานมากองรวมกัน ทุกอย่างก็ช้าไปหมด พอวัดออกมาเป็นตัวเลขประสิทธิภาพโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 77%เท่านั้นเองครับ คำถามคือแล้วจังหวะการผลิตที่พอดี หรือ Flow ที่เราอยากได้เนี่ยมันต้องเร็วแค่ไหน คำตอบก็คือ Takt Time ครับ มันคือจังหวะที่ลูกค้าเป็นคนกำหนดไม่ใช่โรงงาน คำนวณจากยอดสั่งซื้อแล้วกล้อง 1 ตัวต้องเสร็จทุก 195 วินาทีนี่คือเป้าของเรา เป้าหมายก็คือต้องปรับเวลาทำงานจริง หรือ Cycle Time ให้เท่ากับ Takt Time ให้ได้ วิธีที่เขาใช้ก็คือการทำ Line Balancing ครับ โดยใช้หลักการที่เรียกว่า ECIS หลักการ 4 ข้อนี้แหละครับ ที่จะมาช่วยกำจัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้งานมันไหลได้ แล้วพอทำเสร็จผลลัพธ์ที่ได้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยครับ ดูสิครับ ประสิทธิภาพพุ่งจาก 77%ไปเป็นเกือบ 92%เลยทีเดียว กราฟนี้โชว์ให้เห็นภาพเลยครับว่า เวลาทำงานแต่ละจุดมันสมดุลขึ้นมากขนาดไหน ทำให้เวลาที่ใช้ประกอบกล้อง 1 ตัวเนี่ยลดลงไปถึง 25%เลยนะครับ นี่แหละครับหัวใจของมันคือเปลี่ยนจากลายที่ติดติดขัดขัดๆมาเป็นสภาวะ flow ที่ไหลลื่น ซึ่งการมี flow แบบนี้แหละครับ คือหัวใจของ Lean เลย ทั้งลดต้นทุน ทั้งส่งของได้เร็วขึ้น ทีนี้ลองกลับมามองที่งานของเราดูบ้างครับว่า มีคอขวดอะไรซ่อนอยู่ ที่รอให้เราเข้าไปแก้ไข